จัดฟัน Invisalign ทำไมมีหลายราคา บางคอร์ส สี่หมื่น กว่าบาทนะคะ บางคอร์สเป็นแสนแสนเลย ราคาแตกต่างกันมาก เป็นเพราะอะไร วันนี้หมอมีคำตอบให้ค่ะ ราคาของการจัดฟัน Invisalign นะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณจำนวนชุดอุปกรณ์ที่คนไข้จำเป็นที่จะต้องใช้ในคอร์สของการจัดฟันค่ะ ไม่เหมือนการจัดฟันแบบเหล็กนะคะ การจัดฟันแบบเหล็กเป็นการเหมาจ่าย ไม่ว่าจะเป็นเคสยากเคสง่าย ใช้อุปกรณ์ชุดเดียวนะคะ ราคาเดียว ส่วนการจัด Invisalign เนี่ยมันจะแบ่งไปตามแพ็กเกจค่ะ เอส เอ็ม แอล นะคะ หมายความว่าถ้าหากฟันมีปัญหาน้อยนะคะ ใช้ชุดอุปกรณ์น้อย แน่นอนก็จะมีค่าจัดฟันที่ถูกกว่า ฟันที่มีปัญหาเยอะและใช้ชุดอุปกรณ์เยอะกว่าค่ะ ฉะนั้นนะคะ แนะนำเบื้องต้นเข้ามาให้หมอประเมินดูก่อนนะคะ วันที่มาปรึกษาจัดฟันนะคะ หมอจะประเมินให้ค่ะว่าคนไข้เนี่ยควรจะใช้แพ็กเกจ เอส เอ็ม แอล นะคะ ราคาประมาณไหน สามารถเอาข้อมูลไปตัดสินใจก่อนปรึกษาจัดฟันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ